ที่ฉายาสอกระดูก
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดี
ดูแลอยู่ตรงนี้
สวัสดี
สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ก็จะมาถามว่าทำไมพี่สอนะครับทำไมถึงได้ มาทำพิธีตรงนี้
อ่าจริงๆแล้ว คือผมก็เป็นเจ้าของสวนการตะวันนะครับ
ครับ
ก็ผ่านอะไรมาหลายอย่าง
ครับ
ในการทำพิธีนะครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจทำเองหรอกเพราะว่ามีพี่สาวเขาฝัน
ครับ
เขาฝันว่าผมเนี่ยเป็นขุน
อืม
ท่านขุนนี่อยู่ประจำสวนกาตะวันตรงนู้นผมเจอกระดูกผีมาหลายปีแล้ว
ครับ
ก็เลย เอ่อมาทำให้เขาตอนนี้ครับก็ละแวกนี้ คือผมจะดูแล
อืม
ไม่ใช่อาจารย์นะผมเป็นขุนเฉพาะงานแบบนี้อย่างเดียว
อืม
ไม่รับงานมั่วนะครับ
ครับ
ไม่ได้รับงานทั่วไป ทำเฉพาะบริเวณนี้ครับเพราะว่า เป็นความเชื่อตรงของตรงนี้ของน้องเขา
อืม
น้องเขาก็มีโชคมีลาภนะฮะมามาหลายปีแล้ว
ครับ
แต่น้องเขาไม่ค่อยเลยเปิดเผย
อืม
ก็เมื่อวานคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ว่าปรึกษากันว่าทำยังไง เพราะหนูก็มีโชคมีลาภมาหลายงวดแล้ว
อืม
แต่น้องเขาไม่กล้าเปิดเผยตัวเอง
อืม
ไม่อยากโด่งดังนะพูดง่ายๆก็เลยมา อ่าทั้งแม่เขาแล้วก็ทางน้องเขาก็มาปรึกษาผมว่าทำยังไง จะทำวิธีวิธียังไง
ครับ
เขาได้บนไว้ว่าถ้าเขามีโชคมีลาภพอประมาณ
อืม
ก็จะอ่า จะมีมหรสพมาดู
ครับ
มาให้ชาวบ้านได้ดูด้วยแล้วก็มาให้พ่อปู่เจ้าย่าได้ดูนะครับ
อืม
ก็เลยผมเลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำพิธีให้นะครับ ก็เลยวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเช้าเก้าโมงผมเลยทำพิธีให้เขา
อืม
นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำแบบยุ่งยากนะฮะทำแบบง่ายๆที่ผมเคยทำอยู่ที่สวนผม
ครับ
ก็เลยผมเลยให้น้องก็มาทำอ่าจัดอ่าพิธีการ
อืม
ผมก็เรียนตามบทบาทของผม ก็เลยทำพิธีให้เขา มันประมาณเก้าโมงเป๊ะผมก็จัดเลยนะฮะ
อืม
ก็มีประทัด หนึ่งพันลูก
อืม
จุดนะมีพลุนะครับ คือจุดเพื่อเพื่อเป็นบารมีของเรานะครับเพราะว่าต้นไม้ใหญ่จะมีส่วนมากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ
ครับ
ต้นไม้ใหญ่เมื่อร้อยปีแล้วต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เขาเรียกว่าครุเทวดานะครับ อ่าใช่ไหมครับ อ่าถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อยู่ตรงนี้ เพราะว่า รอบรอบ บริเวณรอบๆตรงนี้จะมีกระดูกผีอยู่เยอะ
อืม
เพราะว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ของเขมรนี่ก่อน ไม่มีที่ไปอยู่นะฮะเลยต้องมาวางไว้ตรงนี้
ครับ
อาศัยต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ
อืม
คือว่ารู้เนาะแม่ท่านจะดูดีนะฮะ
ครับ
น้องเขาก็ฝันฝัน ฝันเจอพญานาคมั่ง นะ พญานาคสีดำ
ครับ
บาเจอที่สวนผมแหละตัดตรงนี้ ทั้งพญานาคทั้งงูใหญ่ ผมก็เลยบอกว่า ไปงั้นเราก็ทำพิธีเขาไป
ครับ
ก็เลยมาเส้นมาไหว้ เพราะว่าน้องเขาได้โชคได้ลาภเกือบทุกงวดนะฮะ
ครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าเขาได้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าได้ทุกเกือบทุกงวดนะครับ
อืม
ก็ชาวบ้านบางคนไม่รู้นะว่าน้องเขาได้ เพราะน้องเขาไม่ค่อยเปิดเผยตัวเอง
ครับ
วันนี้เขาเปิดเผยแล้วบอกว่าเขาจะเขาเปิดเผย
อืม
ผมเลยว่าเอาไม่เป็นไรอย่างนั้นแล้วก็ถ้าหนูยอมเปิดเผยก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เสียหาย
อืม
ทำไมเราไม่ได้รักได้ขโมยน้อยใคร
ครับ
เขาได้มาโดยบริสุทธิ์ใจนะจะเป็นหัวใจดินก็ช่างหัวระบาลก็ช่างไม่เป็นไรก็เราเขาได้มา เขาได้ออกรถมาคันหนึ่งรถเก๋ง
อืม
ก็ก็พอสมควรนะฮะราคานะครับ
อืม
ก็เลยวันนี้ก็เลยถือพิธีอันอันดีงามนะครับ
ครับ
ก็เลยเชิญผมมาทำพิธีให้ ก็เลยมีพี่น้องญาติมิตรสหายก็มาร่วมกัน
ครับ
ก็คืนนี้จะมีมหรสพดูดูด้วยครับคืนนี้
ครับ
นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าลูกทุ่งวาไรตี้
อืม
ทีนี้นะฮะคืนนี้นะฮะ
คืนนี้มีลูกทุ่งวาไรตี้
ก็เรียนเชิญมาดูนะฮะ
ครับ
เผื่อมีโชคมีลาภอีกคืนนี้ก็ไม่แน่
ครับ
นะฮะเพราะว่าน้องเขาเขาเก่งมากน้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับน้องก็จะฝันดีตลอดเวลา
ครับ
เมื่อกี้ผมจะไปดูห้องเขาแล้วว่าจะทำพิธีเขาแต่ว่าไม่ทำดีกว่า
อืม
คือน้องเขานอนไม่ได้น้องห้องนั้นจะโดนสะกิดทุกวัน
ค่ะค่ะ
โดนสะกิดโดนเคาะประตู
อืม
จะเห็นฝันเห็นว่าคนรูปร่างใหญ่มาก
อืม
มามาหาเขา ในฝันน้องๆเขานะ
อืม
ผมเลยว่าน้องอย่างนั้นไม่ต้องไม่ต้องทำพิธีดอกให้เขาอยู่เถอะ ให้เขาดูตรงนี้แหละให้เขาปกปักรักษาเพราะวันดีคืนดีน้องก็จะเห็นพญานาคไปโผล่ที่หน้าบ้าน
อืม
ห้าหัวห้าเศียรนะครับ
เสียนเลย
ครับห้าเศียรเป็นสีดำบ้างสีทองบ้างน้องก็เลยถูกหวยตลอดห้าหนึ่งก็น้องก็พูดถูก
อืม
แต่เราเขาเชื่อนะคนเชื่อคือคนที่ถูกนะครับ
ครับ
คนที่ไม่ศรัทธาไม่ถูกนะครับผมบอกให้
ครับ ใช่
ต้องมีชื่อมีความเชื่อมีความศรัทธา
มีความเชื่อความศรัทธา ไม่ลมๆแรงๆนะครับ การเชื่อต้องเชื่อตลอดไปครับถึงจะได้
ครับ
ครับ เมื่อเมื่อที่ที่แล้วก็มีน้อยคนหนึ่งนะฮะ
อืม
ผมไม่ได้บอกพวกท่านมาดู
อืม
เขาฝันเจอพญานาคที่สวนผมสองคืนติดต่อกัน
ครับ
องค์ดำ
อืม
นะครับ น้องอยู่ฝั่งโน้น ก็เลยมาทำพิธีที่สวนผมผมเลยดูแลให้นะฮะเป็นน้องผู้หญิง
ครับ อืม
นอนทุกคืนแรกก็ฝันเจอ
อืม
เหมือนกัน คืนที่สองฝันเจอเหมือนกัน
อืม
จนน้องเขาอยู่ไม่ได้
อืม
ต้องมาทำพิธีที่สวนกาตะวัน
ครับ
ผมก็เลยศรัทธาและผมเชื่อ เพราะว่าผมก็เจอมาแล้ว
อืม
ผมเลยถึงเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยทำให้เขาได้
อืม
ถ้าคนอื่นทำผมก็ไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ อันตราย
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราเล่นกับไสยศาสตร์ไม่แน่จริงไม่อยากทำ
อืม
ครับ อาจจะเข้าตัวเองก็ได้
ครับ
ก็เลยก็นี่คือที่มาของผมครับทีนี้นะครับท่าน
อ่าครับ แล้วทีนี้เห็นเขาว่าได้จุดเบิกเลิกเบิกอะไรเลขประทัดเลขอะไรมัน
จุดประทัดนะฮะจุดประทัด
ครับมีเลขให้ไหมครับ
เอ่อน่าจะมีนะฮะผมก็ไม่ได้ดูตอนนั้นนะ
อืม
น่าจะมีป้ายเขียนไว้หรือเปล่าไหนผมดูซิตัวนี้หรือเปล่า
ครับ นี่ใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ใช่ครับตัวนี้ครับใช่ใช่
ครับ
อันนี้ในนี้เลขประทัดนะฮะข้างบน
ครับ
เลขหางประทัด
เลขหางประทัด
เลขหางประทัดเลขหางประทัดหนึ่งพันลูกนะฮะ
หนึ่งพันลูกหนึ่งพันนัด
หนึ่งพันนัดครับ
ครับ
ชุดหนึ่งมีหนึ่งพันนัดนะฮะจุด
ครับไหนลองพูดให้ผมฟังสิมีเลขหยังแหน่
อ่าเลขหางประทัดก็จะเป็นสี่เก้าแปด
ครับ
สี่เก้าแปดนะครับ
ครับ
ก็เลขสามสี่สองตัว
สามสี่
ครับ
ครับ
อ่าเลขธูปข้างล่างก็จะเป็นเจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
ครับนี่เลขธูปนะครับ
ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่าไปเชื่ออะไรมากมาย
ครับ
อ่า วิจารณ์การรับชมเอา
ครับ
เล่นเล่นพอประมาณ
ครับ
เล่นให้เล่นรัฐบาลนะ
ครับ
ฝากไปด้วยอย่า
สนับสนุนสนับสนุน
รัฐบาลเราด้วยรัฐบาลเรา
ครับผม อ่า
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคนะครับ
ครับนี่เอายืบเข้ามานี่อุ้ยชัดเจนแรงนี่นะครับคุณผู้ชมเอาแคปหน้าจอไปไว้เลยเด้อแคปไว้แคปไว้แคปไว้อ่ะอ่ะขอบคุณ
ฝกด้วย ฝากด้วยครับ
ท่านสอกระดูกผีครับผมขอบคุณมาก ๆ เลยเป็นเจ้าพิธี
ครับครับ
อยู่เป็นเจ้าพิธีในงานนี้เนาะ
ครับ
ที่ต้นเขาเรียกว่าต้นมะขามยักษ์
มะขามยักษ์
มะขามยักษ์พันปี
นะครับพันปี ต้นมะขามยักษ์พันปีนะครับผม
ครับ จะถึงแหละ
ครับ
ก็ขอบคุณมาก
อ่ะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ช่องครับขอบคุณมากเลยครับเจอกันใหม่นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบริพลาดคลิป แล้วก็สิบริพลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ติดกดครับผม ขอบคุณครับ